เอาอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ เอาอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ ในสมัยพุทธเจ้ามีผู้ชายคนหนึ่ง เป็นโรคขี้ทูดกุฏถังโรคเรื้อน นิ้วมือหงิกงอน้ำเหลืองไหลเยิ้มไปไหนแมงวันตอบ คนมากๆตรงไหนไปขอทาน มีอาชีพขอทาน ถ้าเป็นอยู่ที่นี่ก็คงมาขอกับพวกเราตลอด คนเยอะ วันหนึ่งคนไปที่เชตวันเยอะ ใส่ชุดขาวแต่งเสื้อผ้าอาภรณ์หน้าตาผ่องใส คงจะมีการชุมนุม ทำบุญหรือมีงานนักษัตฤกษ์เราจะไปขอที่นั่น ก็ไป ถึงพระศาสดากำลังแสดงธรรมโสตปฏิยังคะ ไล่ไปตั้งแต่อนุปพิกถาทานศีล สวรรค์ หลังจากนั้นก็มาพูดถึงโทษของสวรรค์มาพูดถึง เนคขมะข่มใจออกจากกามข่มใจออกจากสวรรค์พูดถึงอริยสัจสี่ แล้วก็สรุป หลักธรรมโสตปฏิยังคะ นายคนนี้ไปถึงเขาโบกมือไล่อย่ามาใกล้ มันสกปรกน้ำเหลืองไหลเยิ้มแมงวันตอมมา ไปนั่งอยู่ท้ายๆนู่น นั่งไปเงี่ยงโสดฟัง เรานี้ไม่ได้สร้างสมบุญมาก่อนนะคงจะเป็นที่กรรมอันใดอันหนึ่งจึงทำให้เราเป็นคนยากจนจึงทำให้เราเป็นคนโรคเรื้อน เราคงจะพัฒนาชีวิตให้มันร่ำมันรวยเหมือนคนอื่นไม่ได้แต่เราสามารถ เชื่อ ถ้อยคำที่พระองค์กล่าวนี้เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติหน้ามี จากนี้ต่อไปเราจะคุ้มครองใจตนเองด้วยศีล จะไม่ทำสิ่งใดที่มันเป็นความชั่ว เราจะเว้น ฟังไปเราจะเป็นผู้ไม่น้อยใจเราจะจาคะปลดปล่อยใจจากอารมณ์ไม่น้อยใจในความทุกข์ความยาก ถือซะว่าเป็นกรรมของเรา เราจะเสียสละความเห็นแก่ตัวความโลภความโกรธความหลงมีปัญญารู้เท่าทันเข้าใจเรื่องโลกเรื่องชีวิตไม่หลงไปเทิดทูนตีค่าโลกกระทำอย่าง หมกมุ่นสยบตามแรงปลุกปั่นของกิเลส บรรลุธรรมระดับโสดาบัน พอพระศาสดาแสดงธรรมจบ คนอื่นกลับบ้านหมด นายสุปพุทธกุฏินั่งเฉย อิ่มใจเพราะเกิดปราโมทย์บันเทิงใจเกิดปีติ โหลุกขนพองหลังจากนั้นก็มาเกิด ความสุขกายปัสสัทธิเกิดความสุขเกิดสมาธิเกิดยถาภูตญาณนั่ง อุ้ยเราโชคดีเหลือเกิน ถ้าไม่พบพระศาสดาเราคงจะต้องท่องเที่ยวไปอีกไกลใน สังสารวัฏดีใจน้ำตาไหล เสร็จแล้วคลานไปกราบพระพุทธเจ้า ไปเปล่งอุทานต่อหน้าว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังว่าบัดนี้ ผมคงจะไม่มีความทุกข์ยากลำบากใดๆแม้จะจน พระพุทธเจ้าบอกว่าเธอไม่จนแล้วบัดนี้อะทะลิโทติตังอหุอโมคันตัสสะชีวิตัง บัณฑิตกล่าวเรียกว่าเธอนั้นเป็นคนไม่จน ชีวิตของเธอไม่เป็นหมันเลย กราบพระพุทธเจ้าลา มันตะวันบ่ายแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวตกถึงท้อง ดีใจ ก็เลยออกจากวัดจะไปขอทาน ร้องเพลงด้วยความปลาบปลื้มใจชีวิตใหม่ นิวไล่ว่าสัน ชีวิตใหม่ได้เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว เดินออกจากวัดผ่องใส พุทธังสรณังคัจฉามิร้องเพลงไปสบาย พระอินทร์ลองของ เทวดาลองนะพวกเรานี่มาปฏิบัติขนาดนี้พรุ่งนี้แหละถูกลองของ ว่าจะมั่นคงในพระรัตนตรัยจริงหรือไม่จะต้องมีเหตุอันใดอันหนึ่งลองใจ พระอินทร์ก็เลยบอกว่า คนทุกๆยากๆมันบอกว่าเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะจริงหรือเปล่า ก็เลยจำแลงแปลงร่างเป็นคนร่ำรวยขี่รถมาทองคำเรื่องอลามมาถึงก็มาจอด เธอชื่นอกชื่นใจอะไรหรือถึงร้องรำทำเพลงอยู่กลางแดดน้ำเหลืองไหลแมงวันไล่ตอมอยู่ตรงนี้ ข้าพเจ้าปลื้มใจ ชีวิตข้าพเจ้าได้เปลี่ยนแปลงใหม่แล้ว บัดนี้ข้าพเจ้ามีที่พึ่งอันเกษมอันปลอดภัยแล้วข้าพเจ้าจนแต่จิตใจเท่านั้นนะ จนแต่เงินทองเท่านั้นจิตใจข้าพเจ้าไม่ได้จนเลยข้าพเจ้าจะไปขอทานยังไม่ได้กินข้าววันนี้ พระอินทร์ปลอมก็ลงมาจากรถควักเงินให้เลย ท่านรับเงินเราไป เราให้ท่าน100กหาปณะ เราไม่เคยขอทานได้มากถึงขนาดนี้ ท่านเห็นอะไรในตัวเราท่านจึงมอบให้เราถึงขนาดนั้นท่านผู้เจริญ เราเห็นความโง่ของท่าน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยอะไรท่านได้ ท้องก็ไม่มีอะไรยังบอกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิสงสารท่านเอาไปเถอะ100กหาปณะไปซื้ออยู่ซื้อกิน ข้าพเจ้าไม่เอาเงินของท่านหรอก หรือว่ามันน้อยไปควักให้อีก 1,000 ไม่เอา ให้อีกเป็นแสนกหาปณะ เอาไปเลยเป็นเศรษฐีทั้งชาติ คนมองหน้า ท่านทำไมต้องให้ข้าพเจ้าถึงมากมายขนาดนั้น สงสารความโง่ของท่าน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นป่วยการท่านอย่าไปพูดถึงเลยมันช่วยอะไรท่านไม่ได้ดอกมีแต่จิบหายวอดมีแต่เขาจะขอท่าน ท่านจงเอาเงิน100,000ของเราเนี่ยไปเลี้ยงตนตัวของท่านเองเป็นเศรษฐีแต่นี่ไปหาตาย แต่ว่าท่านจะต้อง รับ คำพูดของเราก่อนได้ไหมว่า หนึ่ง ท่านจะไม่เข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะท่านจะต้องเลิกนับถือรัตนตรัย สองวัดท่านจะไม่ต้องเข้า สาม ท่านจะไม่น้อมเศียรอภิวาทพระสงฆ์รูปใด เพียงเท่านี้ท่านเอาไปเลย100,000กหาปณะ หรือจะเอามากกว่านี้เราจะให้ นายสุปปพุทธกุฏิ มองหน้าท่านเป็นใคร ถึงร่ำถึงรวยเหลือเกินมันกงการอะไรของท่านจึงอยากจะให้เราออกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ข้าพเจ้าเป็นเทวดา ว่าแล้วก็เหาะขึ้นไปบนอากาศ ให้เห็น เทวดาจริงๆ แล้วก็ลงมาคนนี้ชี้หน้าด่าเลยไปไปให้พ้นเทวดาชาติชั่วใส่หัวไป ปทัพพาเอกรัชเชนะสักคัสสะคมเนนวาสพโลกาอธิปัจเจนะโซตาปฏิพลังวลัง ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาแม้แต่สวรรค์ใส่หัวไปให้พ้นเทวดา ชาติชั่ว พระอินทร์ก้มลงกราบเลย กราบเลย และก็พูดว่าอหัญจะศีลสัมปันเนจิระรัฐสมาหิเตสัมมาปภชิเตวันเทพรหมจริยปราจเน ข้าพเจ้าน้อมเศียรอภิวาทท่านผู้มีศีล ท่านผู้มีจิตอันมั่นคง ท่านผู้มีพรหมจรรย์อยู่เบื้องหน้า ขอจงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า ขอจงเอาฝุ่นธุลีในตีนของท่าน ใส่ในศีรษะของข้าพเจ้าด้วยเถิด เดี๋ยวนี้พวกเราถ้าเข้าถึงอันนี้เทวดากราบไหว้ ไม่ใช่เราจะต้องไปไหว้เทวดานี่เป็นเครื่องวัด เพราะฉะนั้นถ้าเข้าถึงจุดนี้โสตปัตยังคะนั้นแหละที่เรียกว่าสัทธายะสีเลนะปัญญายะจาเคนะสุเตนะจูพยัง บุคคลใดเป็นผู้เจริญด้วยศีลเป็นผู้มีศรัทธาสดับศึกษา ในการเสียสละเป็นผู้มีปัญญาอยู่อย่างนี้ย่อมเป็นผู้ถือเอาประโยชน์แห่งตนในโลกนี้ไว้ได้โดยแท้